ใส่แล้วเอาแป๊บเอาแป๊บอันสั้นต่อ
สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี แล้วก็พี่พี่ชาว YouTube ทุกท่านครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทอทัศนัย Channel ครับ
ที่ผมเอาไปอุดมา
วันนี้เรามาอยู่ทางอู่ช่างจิ๋วท่าตะเกียบครับ ก็วันนี้ผ่านมาทางอู่ครับ
อันนั้นอันนั้นมันจะมีโบเหมือนเหมือนไอ้ปากแต่อยู่อันนึงแล้วผมไปอุดมาอันเก่าอ่ะ
ก็เนี่ย เราก็มาชมเนี่ย นี่ครับเป็น พี สิบเอ็ด com กล่องหนาสามปลั๊กก็เรามาแปลงเป็นปั๊มสายยกใส่คันนี้เลยนี่ พี่ล็อกกี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันตัวนี้เป็นล็อกกี้ตัวไหนครับ ตัวนี้เป็น สองสี่ศูนย์ โค้ช วาย นะ เนาะ พี พี เอฟ ซี ถ้าเกิดใครเป็นสาวกล็อกกี้ก็น่าจะรู้
อ๋อไอ้ไอ้
ก็
มีเดียมออกมาสองรูไอ้เกียร์เอากลับไป
พี สิบเอ็ด ตัวนี้ผม ทำคลิปไปแล้วว่าจะแปลงเป็นปั๊มสายนะครับ เราจะมาดูกันว่ามันจะจบเท่าไหร่ แต่ลูกพี่บอกว่า โอ้โห
ใช่ใช่ใช่
หนึบเลยเหมือนกัน ว่าแป๊บทุกแป๊บอะไรพวกนี้มันก็จะต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะ พี เอฟ ซี
กลับไป
เนี่ย
เออแล้วมันก็ผมก็เลยเอาท่อนสั้นไปต่อกับมีเนียมอีกหน่อยนึงอันนั้นน่ะ เออ
ถอดหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
นี่ก็เป็น ปั๊มของ พี สิบเอ็ด ปั๊มสายเองครับ
ใช่ ดูแล้วมันแวะประมาณสองนิ้วออกมาโค้งๆหน่อยอ่ะ
เนี่ย
เออวันนั้นมันวัน เออที่มาต่อกับท่อยางอินเตอร์อ่ะ เออมันเอากลับไปวันนั้น
นี่ครับก็จะยกใส่พี่ล็อกกี้อันนี้สองสี่ศูนย์โคดไว้ครับ
แล้วเป็นไงบอลได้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 
ก็พักหลังนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาอู่ครับ เกี่ยวข้าวก็จะเสร็จแล้วครับ แต่ตอนนี้ฝนตกบ่อยก็เลย งานก็เลยยืดเยื้อไป พี พี เอฟ ซี ถ้าเกิดว่างปุ๊บก็ จะมารีวิวให้ พี พี เอฟ ซี ได้รับชม ตอนนี้ก็ จัด เคลียร์ครับ เคลียร์หมดแล้วครับ ห้องเครื่องเคลียร์เก็บสายไฟเก็บแป๊บเบรกเก็บ อะไรครับ ไปตามขั้นตอนครับ โอ้ชุดนี้รถคันนี้ก็ชุดเบรกเต็มมาแล้ว วันนี้ก็มาเจอเพื่อนผมนะสหาย สหายไปออก ล่า ขุมทรัพย์แล้ว
เป็นรถการ์ดเหรอ
เพื่อนอาร์ตไปวิ่งดินนะเนี่ย
อ๋อเปลี่ยน
กับมีซ้อนนะ
สามร้อยยี่มาก่อนนี้ที่คันนี้ไก่ใส่อยู่นะ
ก็ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้
พอไอเดีย
ก็ให้ พี เอฟ ซี ดู
เออละละละตัวหน้าสามร้อยยี่
คัสซีก็ใหญ่ดีเหมือนกัน เอฟ เอ็กซ์ แซด
ใช่ใช่เอาอ่าแต่งตูด
สอง
แล้วก็ท่อไอเดีย
ยี่สิบสามเอ็นเอฟ วาย
ท่อของเอ็กซ์ต้าที่มันแปะข้าง
ก็พูดง่ายก็น่าจะเป็นอะไร ก็เป็น สองสี่ศูนย์หัวขาวประมาณนี้ใช่ป่ะ พี พี เอฟซี
เออแบบมีเดียมมันจะเป็นแถวแถวเหมือนกันเลย
ก็เนี่ย
ครับ ใช้ได้เออ
ตัวนี้ก็เป็นหน้าเป็นอะไรสักอย่าง หยิบเล่นแล้วก็วางครับ อันนี้ก็เคลียร์หมดแล้วครับนี่ การกดไฟบินเรียบร้อย
ตัวตัวตัวนั้นจริงๆแล้วมันเป็นโบแปรผันนะ
เนี่ย เราก็อยู่ใกล้ชิดกับลูกพี่เลยกำลัง
มันมัน
ปรึกษา
มันก็ไม่ค่อยแรงมันขึ้นช้ามันเหนื่อย
เนี่ยปั๊มลม
ครับ
โทโบตัวนี้ก็เป็นโทโบเอา ไอ เอช ไอ ครับ พี พี เอฟ ซี ไอ ไอ ก็คงจะได้ตรงรุ่นกับรถมาแล้ว
แหมปั๊มไม่น่ากลัวเท่าตูดดิไอ้ตรง
ตัวนี้ก็ถอด
ตูดตูดเนี่ยสามหมื่นสามหมื่นห้า
แป๊บ เนี่ย อุ้ยถ้าเกิดไม่มีอ่า
เป็นปั๊มเชียงกงครับ
ขวดตั้งข้างบนก็จะเปิดให้พี่พี เอฟ ซี แต่ลูกพี่อุดไว้หมดแล้วครับ
อ่า
นี่ก็อุดนี่
คืออย่างนี้
อันนี้ก็
เวลาอย่างเฮียซงเป็นลูกค้าประจำเนี่ยเฮียซงซื้อมาปุ๊บเนี่ยเราไปที่ร้านดูดูลูกปั๊มเลย
ถูกตอนออกครับ อันนี้ก็น่าจะถูกตอนออกหรือเปล่าผมไม่เดี๋ยวจะพาพี่พี เอฟ ซี ออกมารีวิวอีกตอนที่ว่า
ถ้าไม่ดีปุ๊บก็คือจัด
ยกลงเครื่องแต่ตอนก่อนยกลงเครื่องนี่ผมว่าจะ
เพราะยังไงเราก็ต้องขึ้นเทปปรับน้ำมันอยู่แล้วใช่ไหม
น่าจะเดินระบบให้เสร็จแล้วก็สตาร์ทเครื่องดูก่อน
อ่าแล้วก็หาตูดใหม่ตูด
แล้วค่อยยกลงผมว่านะ พี เอฟ ซี
แต่แต่ถ้าความเป็นจริงเฮียซงตูดตูดเชียงกงเร่งขึ้นดีกว่านะ
แล้วเรายังไม่รู้ว่าคันนี้จะชนกับเกียร์อะไร
ก็
เอ๊ะหรือผมบอกไปในคลิปที่แล้วแล้วว่าน่าจะเป็น
ก็ตูดก้าไง
สิบสอง speed
เพราะว่าถ้าถามผมถามร้านที่ทำปั๊มเขาบอกว่าถ้าเป็นตูดใหม่ไต้หวันน่ะมันเร่งเหนื่อยกว่า
หรือเปล่าเป็นเกียร์ เอส เอสเจ็ดร้อยแปลง ก็จะเป็นเหมือนคันนู้นนะครับเดี๋ยวพี่พาพาพี่ซีไปดู
ถ้าช็อตขึ้นจริงๆอ่ะสู้สู้ปั๊มไอ้เจแปนไม่ได้ที่ติดมากับรถ
นู่นนะตะเกียร์น่าจะกองอยู่นู่นนะ รอแปลงระบบครับ โอ้ ลูกพี่เขาน่าจะคุมไว้หมดเลย นี่น่าจะเป็นเกียร์ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะพี่พี่ซี นู่นนะเกียร์ลูก ลูกอ่าลูกนู้นครับ เกียร์ เอส เจ็ดร้อยแปลง ครับนี่จะเป็นประมาณตรงนี้ เอ้ยอย่า นี่ลูกพี่ก็แปลงเป็นเนาะ คือเน้น คือตอนออกครับระบบ ตอนออกแล้วก็เป็นระบบลมเลยไม่ได้มีระบบไฟไปยิงลมนะครับ
ใช่ อ่าน็อตสี่ตัวอ่าน็อตนี่สี่ตัว
เนี่ย พี พี เอฟ ซี นี่ครับเดี๋ยวไปดูเกียร์ เนี่ย ก็เป็นเกียร์ เอส เจ็ดร้อย ออโต้นะ ลูกพี่ก็ทำการแปลงตัดตอนระบบอันนี้ออกแล้วก็เป็นระบบลมฮะไม่ได้ใช้ไฟเลย โอเคครับ ก็ เดี๋ยวผมจะ หาเวลาว่างครับมารีวิวให้พี่ เอฟ ซี ได้รับชม ล็อกสองสี่ศูนย์โค้ด Y จะวางเอ่อ พี สิบเอ็ด com สามปลั๊กกล่องบางกล่องหนา กล่องหนาลิ้นรัวแล้ว พี เอฟ ซี เนี่ย
ไม่ได้ขับแท็กซี่มา
ก็เราจะมาดูว่าระบบจะจี๊ดจ๊าดจัดจ้านขนาดไหน หรือเป็นยังไง พี พี เอฟ ซี ติดตามรับชมกันได้ฮะ ก็ข้างหลังก็กำลังเช็คช่วงล่างฮะ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ติดตามถ้าเกิดคนไหนสนใจหรือยังไงก็ คอมเมนต์มาคุยเล่นกันได้ครับถ้าเกิดผมมีความรู้ผมก็จะตอบไปแล้วก็ เอ่อ หรือยังไงผมก็ ตอบไม่ได้ผมจะ กดอ่า ถูกใจไปแล้วกันโอเคครับ ขอบคุณสำหรับ พี่ พี เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับชอบกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ก็ โอเคครับพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับพี่ พี เอฟ ซี